เต็มกำลังการผลิตให้ในปีหน้านี้ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งจะเป็นเส้นทางใหม่จากซาคาลินินจากซาคาลิน แล้วก็จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ของไซบีเรียต่อไปค่ะ
ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษนะครับลิซ ทรัสก็เตรียมประกาศแผนควบคุมราคาพลังงานทั้งในส่วนของภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจที่ปรับตัวสูงขึ้นในปัจจุบันรวมไปถึงการหาแหล่งพลังงานใหม่ๆซึ่งคาดว่ารัฐบาลอังกฤษต้องกู้เงินมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะมากถึง หนึ่งแสนล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณกว่า สี่ล้านล้านบาทเพื่อบรรเทาปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังได้รับผลกระทบจากปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนและก็ช่วยชะลออัตราเงินเฟ้อของอังกฤษที่พุ่งสูงขึ้นในปัจจุบันที่ตอนนี้ไปแตะอยู่ที่ระดับร้อยละ สิบจุดหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดในกลุ่มประเทศเศรษฐกิจชั้นนำของโลก มีรายงานอีกด้านหนึ่งนะครับว่าราคาพลังงานภาคครัวเรือนจะต้องมีการควบคุมราคากลางเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาททั้งในอังกฤษสกอตแลนด์และก็เวลส์ขณะที่ภาคธุรกิจก็จะได้รับแนวทางการช่วยเหลือในเรื่องของผลกระทบด้านค่าใช้จ่ายด้านพลังงานสูงได้เช่นเดียวกัน ส่วนราคาก๊าซธรรมชาติกับค่าไฟภาคครัวเรือนของอังกฤษของเดือนตุลาคมนี้นะครับคาดว่าจะพุ่งสูงขึ้นไปเป็นประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบห้า บาทถึงเกือบเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทซึ่งทางด้านผู้นำอังกฤษออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าหลังจากนี้จะไม่ใช้แนวทางการเก็บภาษีลาภลอยหรือว่าภาษีที่ได้จากผลกำไรของบริษัทด้านพลังงานในประเทศเพราะกลัวว่าถ้าไปเก็บภาษีเพิ่มจากในส่วนนี้จะส่งผลทำให้ภาพรวมการลงทุนต้องหยุดชะงักไป ขณะเดียวกันมีการคาดการณ์กันว่ารัฐบาลอังกฤษจะพยายามหาแหล่งพลังงานอื่นๆรวมไปถึงการออกใบอนุญาตการสำรวจน้ำมันและก๊าซธรรมชาติแถวๆน่านน้ำแถบทะเลเหนือมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ฉบับแล้วก็เตรียมยกเลิกคำสั่งห้ามการขุดเจาะก๊าซธรรมชาติจากหินดินดานหรือว่าเชลก๊าซหากว่าทางการท้องถิ่นนั้นๆมีความเห็นชอบด้วย แต่ว่ามีการวิเคราะห์กันนะครับว่าแผนของรัฐบาลอังกฤษเที่ยวนี้ไม่น่าที่จะแก้ปัญหาได้แบบระยะสั้นนั่นหมายความว่าการสำรวจหาแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติใหม่ๆซึ่งจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการสำรวจไปจนถึงขั้นตอนการผลิตและนำน้ำมันออกมาใช้ต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ ห้าถึงสิบ ปีส่วนกระบวนการขุดเจาะเชลก๊าซหรือว่าการขุดเจาะก๊าซธรรมชาติจากหินดินดานจะต้องใช้เวลานานกว่านั้นเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ในระยะสั้นนะครับ
ได้เห็นแนวทางการรับมือเรื่องของการขาดแคลนพลังงานของอังกฤษไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูทางฝั่งของเยอรมนีกันบ้างค่ะนายโรเบิร์ตฮาเบกรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจของเยอรมนีนะคะ ระบุในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรของเยอรมนีในวันนี้ว่า รัฐบาลอยู่ระหว่างการหาวิธีเพื่อที่จะดึงราคาก๊าซธรรมชาติที่กำลังพุ่งสูงขึ้นตอนนี้ค่ะ พร้อมกับเผยว่ารัฐบาลไม่สามารถใช้นโยบายอุดหนุนราคาก๊าซเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวเยอรมนีได้ตลอดไปนะคะ เพราะว่าก็จะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากทีเดียว นายฮาเบกบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องหยุดความพยายามในการบิดเบือนราคาก๊าซจากรัสเซีย เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบของตลาดพลังงานใหม่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดที่มีความชัดเจนมากนักนะคะ ส่วนทางประธานคณะกรรมาธิการยุโรปนางอัวซูล่า ฟอนเดเลเยน ซึ่งก็เป็นฝ่ายบริหารของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ค่ะ แถลงเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ เสนอให้รัฐบาลของ ยี่สิบเจ็ด ประเทศสมาชิก พิจารณาการใช้มาตรการกำจัดเพดานราคาก๊าซของรัสเซียในตลาดโลกค่ะ จะได้ตัดช่องทางการสร้างรายได้ของรัฐบาลของรัสเซียนะคะ ที่จะนำเงินส่วนนี้ไปใช้ในการเปิดปฏิบัติการทางทหารกับยูเครนต่อไป การเรียกร้องครั้งนี้ของประธาน อี ซี ก็เกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียแถลงต่อที่ประชุมเศรษฐกิจภูมิภาคตะวันออกหรือว่า อี อี เอฟ ครั้งที่ เจ็ด นะคะ ก็แถลงบอกว่าการส่งก๊าซผ่านระบบ Nord Stream หนึ่ง จะยุติเป็นการถาวรค่ะ ถ้าหากว่ายุโรปพยายามที่จะเดินหน้ามาตรการควบคุมราคาพลังงานของรัสเซีย เนื่องจากถือเป็นการละเมิดข้อตกลงของการซื้อขายพลังงานตั้งแต่ต้น ซึ่งการประชุมฉุกเฉินของรัฐมนตรีพลังงาน อี ยู ในเรื่องนี้ เดี๋ยวกำลังจะมีขึ้นในวันศุกร์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นรอดูแนวทางสำหรับการแก้ไขปัญหา